พี่น้องเก็บเห็ดมาแล้ว บัดนี้ เอาเห็ดมาฝาก มาฝากหมู่เห็ดแม่ไก่พี่น้องจ้าได้เห็ดแม่ไก่ ได้ไส้กรอกแล้วก็ได้ลูกชิ้นมาฝากหมู่ เพิ่นเอาเห็ดอันนั้นเพิ่นไปไปได้เอาเห็ดมาแลกกันพี่น้องข่อยเอาหมกเห็ดมาพร้อมอุแดดซ่อง ข่อยได้เห็ดอัน เห็ดแม่ไก่เนาะแล้วก็เห็ดเพิงที่ลวกไว้มาฝากหมู่วันนี้เห็ดเพิงสดพร้อมเพิ่นได้เห็ด เห็ดถั่วพะนะพี่น้องมาเบิ่งเด้อ ว่าแม่นนี่หยังมีหยังแหน่เห็ดถั่ว เห็ดถั่วเพิ่นไปเก็บมา ก็ได้คือกัน มาแลกกันงานนี้ <laughs> งานนี้เอาเห็ดมาแลกกันพี่น้อง นัด นัดอยู่กัสตัวมา นัดอยู่หม่องกัสตัวมานั่นเฮามาจอดนี่ก็คนก็มาจอดนำ มามาจอดแหย่แล้วเด้นี่ ยังมีคนมาแหย่นำอีกอยู่ ถาเพิ่น ไปส่งเมลานี่แล้วก็เลย นัดกัน มาคนละครึ่งทางพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านหลังเก่าข่อยมัวสิกค่ะมาเย็นอยู่บ้านหม่องวัดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หม่องวัด มาเบิ่งว่าได้หยังแหน่ เพิ่นเอาผักมาฝากพร้อมพะนะ ว้าพี่น้องมื้อนี้ใครอยู่แดด แต่ว่าฝนตกซุมื้อ ซุมื้อบรรยากาศ ยังว่าล่ะว่าเนาะ หนาว ร้อนหนาว กาลเวลาเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเมิดคนก็เปลี่ยนคือกันพี่น้องเป็นหยังเฒ่าขึ้น <laughs> เด็กน้อยก็ใหญ่คนเฒ่าขึ้น มาบัดนี้มาเบิ่งว่านี่ มาเบิ่งว่า สิได้หยังมาแลกกัน เนี่ยพี่น้องจ๋าได้อัน เห็ด ยืนหมูยืนแมวกันน่ะได้เห็ดข่อยเอาเห็ด แม่ไก่ไปฝากเพิ่นเพิ่นก็เอาเห็ดอัน อันนี้โกพันชเวลือเห็ดถั่วพี่น้องเห็ดถั่วกินดิบได้เป็นเห็ดที่กินดิบได้เหมือน เหมือน เห็ดเผิงหวานเลยนี่กินดิบได้แต่ว่าต้องเฮ็ดตอนนี้เพราะว่ามันสิขึ้นมาดำ จังหน่อยดำเฒ่าเร็วเห็ดอันนี้พี่น้องต้องกินตอนนี้ ได้บักเขีย <laughs> บักเขียหนาวแล้วเพิ่นขอต้นนี่เราขอต้นเอามาฝากอันนี้ก็หนาวพี่น้องหูเสียนี่เป็นยานี่ ได้เอาอันไปเปลี่ยนกันฝากกันเนาะเอาใส่กรอกไปเพิ่นซิมลูกชิ้นไปเพิ่นซิมพร้อมได้อันนี้พี่น้องได้ทุนนี่ เมืองนี้ทุนหน่อย ทุนหน่อยกินกับตำบักหุ่ง ข่อยสิลอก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 ใส่ตู้เย็นไว้ทุนทุนสดๆนี่ มีขาเบิดพี่น้องเบิ่งมันหนาวมันลวก นี่ มีค่าเบิดผักไทยบ้านเฮาของไทยของแพงของดี นี่มันหนาวแล้วอดเลยได้อพี่น้องได้อดกินของไทยแล้ว ผักไทยนี่ มีซีรีแล้วผักลืมผัวข่อยก็ เดซมอเลแล้ว บ่ทันได้ตายเบิดแต่ว่ามันบ่โป่งเพราะว่ามันความหนาว แม่บัดนี้ข่อยสิคั่วเห็ดพี่น้องมาแล้วขอบคุณทุกพลังใจเด้ออันนี้สิลองแช่น้ำเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งอันนี้ขนมปัง <laughs> อันนี้ละข้าวฝรั่งค่ะข้าวฝรั่ง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ